ครับวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ นี่คือหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นกูจะให้มึงรวยนะครับ เป็นรุ่นที่ทุกคนต้องมีนะครับ มีแล้วท่านจะได้ร่ำรวยแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ รุ่นนี้หาตามเพจของกูจะให้มึงรวยได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับรับรองว่าทุกคนได้ไปแล้วรวยทุกคนนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยครับ รุ่นกูจะให้มึงรวยเอาไปเลยครับเอาไปเลย
อันนี้เป็นร้านใส่กรอบ วิธี ที่จำหน่ายวัตถุมงคลของวัดนะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับท่านผู้ชม ของยังแน่นเหมือนเดิม
ไม่ใช่ฝนมันไปแล้วน่ะยังไม่มี มันเย็นหน่อยก็ไม่มีแล้วของนะ ถึงว่าฝนเย็นมากๆไว้แล้ว นมนับเลยไปแล้วเนี่ยคือที่แน่แล้วน้องดูไม่
ล่ะ
อันนี้ก็ธงชาติแต่
นี่ไงสามร้อยเดี๋ยว
แก้วมา
เดี๋ยวไม่สักอัน
ลุงเอาตรงนี้มาได้เขาเนี่ย
เนี่ยสามร้อยหมดเลย
อารมณ์กรรมการเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ของผมไม่
ถ่ายรูปห้าร้อย
แต่ก็สร้างก็จะตั้งเฉยๆโอ้โห
คนเขาไม่รู้ไงนะเขาคิดว่าเป็นของวัดไง
ฮะ
คนเขาไม่รู้คิดว่าเป็นของวัด
วัดมันได้สองต่อสามต่อนู่นเราเลยสร้างวัดได้ของไปที่เป็นที่ระลึกบุญเป็นบุญเป็นกุศลด้วย
ครับ
สร้างวัดก็สร้างกระเป๋าเอาต่างกันที่การคิดตรงนี้ก็จบ ตอนนี้กำลังสร้างเลดอยู่
อ๋อ
ตอนนี้เต่าเขาจะมาพวกนี้เนี่ย
กับมีดนะ
นะ เต่ากับมีดมาเต่าลิมีดเลดเนี่ยที่เดียวกัน
อืม
มันจะไล่กันมา
เหมือนกันค่ะพี่ แต่แค่เขาซีนกล่องไว้พี่ เป็นเนื้อเงิน
ปกติเขาปล่อยเหรียญเท่าไหร่
ตอนแรกไปสองพันห้า
ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนะ
เดี๋ยวนี้เจ็ดพันน่ะ
นะ สี่พันแล้วต้องขึ้น รุ่นรุ่นแรกไหมอย่างเงี้ยหกอ๋อหกหนึ่ง
เนี่ยเก็บเก็บไปเถอะเนี่ย ของวัดน่ะเก็บไปเถอะได้ใช่ไหมถ้ามันดังมันดังจากวัดนะมันจะดังจากเทียนนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะอนาคตกันยาวไกลอะมันดังจากวัดนะมันจะดังจากเทียนนะ
เป็นของเออเจ้าของวัดใช่ไอเซียนเขาก็ปั่นของเขาแล้ว
ก็นี้เรียนของโบสถ์เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็หมื่นห้าเนี่ย หากันที่ไหนเล่า
เนาะ ไม่มีละ
เหรียญดำๆอย่างนั้นน่ะ
เนาะเหรียญธรรมดาเนี่ยเนาะ
เออ ธรรมดาดำๆมันน่ะ
วัดสร้างวัดนี่หรอ
น่าเหรียญดำๆเดี๋ยวนี้ลงไปหาดูที่น่ะมีเป็นหมื่นทั้งนั้นน่ะ
อันนี้เป็นรุ่นไหนอะ
คนสร้างพระลานะครับ
ลารุ่นเนี้ย แต่ไม่ได้ลงสีลงอะไรนะ
สร้างโบสถ์มันเนี่ย
ครับ
ที่เป็น อ๋อ ถึงยี่สิบปียัง
ปีสามห้า
โอ้สามห้า
เนี่ยคนคนเนี้ยไม่รวยแล้วนะที่คนเรียนเนี่ยรวยไหมอะ
โอ้เหรียญธรรมดานี่เองไง
ไม่ธรรมดาเนี่ยนะดูสิ
ครับเหนืออย่างนี้เนี่ย ราคา
มี
ราคาเป็นหมื่นแล้ว
แต่ก่อน แต่ก่อนเขาทำแจกอะเนาะที่ลึกนะ
ครับเดี๋ยวละสามสิบบาทห้าสิบบาทนี่เอง
ใช่ใช่
แต่ปลูกเสกเรื่อย
เป็นหมื่นละ
มีคนเอาไปเก็บไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยเดี๋ยวเนี้ย
เนี่ยปลูกเสกเรื่อย
เหรียญเล็กอะเนาะ
เดี๋ยวเล็กเนี่ยเดี๋ยวนี้ถูกๆเนี่ย
สร้างศาลา ใช่
ถ้าไปดังกันมาโอ้โหรวยไป
โห
หลวงพ่อเห็นบอกว่าไงเฮ้ยอันนี้ไข่นี่หว่าของรวย
เออ หายากหายาก
เฮ้ยเฮ้ยเลยอะก็เห็นนะ
นะ
เออ
อันเนี้ยนะแน่นอนจะเก็บไว้ได้ไง
เนี่ย
<laughs> ของหลวงพ่อคงไม่มีแล้วอ่ะ
ขอบคุณนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวเอาพี่เอาบินมาอ่ายอดจอง คนจองยังไม่ได้เลย
ไม่สีมันไม่มีพระอาจารย์เขาเอาไป
หน้าห้องน้ำเพราะมีทางเดิน
นี่เป็นอะไรอะครับ
ห้องน้ำเก่าห้องน้ำเก่าครับก็คนงานก็ใช้อยู่ก็พักอยู่ด้วย
อ้าว
แล้วก็ใช้ห้องน้ำนั้นด้วย
อันนั้นเดี๋ยวเขาค่อยรื้อที่หลังหลังจากที่เสร็จแล้ว
อ๋อ
แล้วเราก็เริ่มใส่ตรงนี้
ทำใหม่มันต้องเสร็จ
ไปต่อเอาไงพี่
ที่บอก ใช่
มันต้องเสร็จนี่นะถมมันนั่น
แล้วรองเท้าไม่เหยียบหรือยางรั่วนะ
แล้วต้องถมไหมตรงนี้ต้องถมมาเพื่อสิ่งนี้เลย
ผม
เหนียวนะ
เพียทะลุดิไม่มี ไม่เข้าไม่ไปทะลุ แล้วมันงั้นตรงนี้สบายเลย
ตอนนี้เอาสิบห้าห้อง
อ่า
ผมก็
อันนี้ก็จะทำห้องน้ำ
ก็มีห้องน้ำตรงนี้เลยนี่จะคุยกับหลวงพ่อไว้เมื่อคืนนี้คุยกับหลวงพ่อนอนกับหลวงพ่อแล้วคุยกับหลวงพ่ออยู่ว่า
อาหาร
แล้วเทปูนข้างล่างดีไหมไม่ได้ก่อจะเทปูนไว้
น้ำนะครับ จะนอน
เออใช่ใช่หลวงพ่อบอก
มีพื้นที่ห้องน้ำ
ผมบอกว่า
ไม่แล้วผมถามน้องไว้ก่อนเพราะว่า
น้ำ ไม่เพราะ
มาแล้วเนาะ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลมันงบมันพอแล้วพอแล้วแล้วไปล่างใหม่
แล้วเนาะอย่างนั้นเดี๋ยวเราเราร่วมเป็นเป็นเราก็ได้เดี๋ยว
อยู่ที่วัดห้วยด้วนนะครับกำลังดูพื้นที่ทำห้องน้ำนะครับ ที่ขยายออกมาจากห้องน้ำ
อ๋อ
เนี่ยร้านเนี่ยร้านนี้แหละ
เก่า
ได้
เป็น
นี่ห้องน้ำเก่า
ได้ครับ นั่นเราเขียนว่าห้องน้ำวัดเนาะ
แล้วก็นี่ใหม่ในใต้อาคารนะครับ
อ๋อร่วมสร้างห้องน้ำ
ร่วมบริจาคทำห้องน้ำ
วัดนี้วัดนี้เนาะเฮ้ย
คิดอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเงินมาร่วมด้วย
ลูกศิษย์ลูกหาเรา
ยังไงเดี๋ยวผมมาร่วมด้วย
ได้ได้ยินดี
กิมเขาบอกแล้วกิมบอกแต่คือแล้วเราเดี๋ยวผมร่วมด้วยสักสองแสนเนาะ
เขาบอกว่ามีปัญหาแล้วก็บอกเรา
แล้วนอแล้วแล้วเฮียเฮียร้านอาหารคุยกันแล้วหน่อยยังที่ใส่กระแดงเฮียฮักอะงั้นเดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยในตลาดว่าแล้วหน่อยทำห้องน้ำ
โอ้นั่นเขาก็บอกให้บอกเขา
ก็นั่นแหละ
เฮียเจ้าของไอ้ผลไม้และตลาดผลไม้น่ะเสื้อแดงนั่นน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเสื้อแดงนะที่ใส่
ก็บอกถ้าลุงจะทำอะไรบอกปรึกษาผมได้
นี่ไงแต่ผมไปตะกี้นั่นหรอนั่นหรอมีใช่ไหมมีเบอร์
โชคดีวันนี้มา มาเจอพอดี
เรารู้จักเขามาบ่อย
ไม่ผมจะได้บอกแล้วเนิ่นเลย
ก็ดีบอกเขา
โอเคครับผมจัดการให้ ผมคอยเป็นขาเป็นแขนให้
ใช่วันนี้เยอะไม่ได้ไม่
กูให้มึงรวย
ปู่เอ่อไปทำงานเกี่ยวกับอะไรบ้างฮะก่อนจะบวชเนี่ย
อย่างนี้เนี่ยหลวงพ่อเองเกิดที่บ้านสัทเล
ครับ
หมู่เจ็ดตำบลแม่ตีอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
เกิดที่บ้านนั้น แล้วก็โตที่บ้านสัทเล
ครับ
แล้วก็มาอายุจะได้หกขวบกว่าโยมก็มาหาที่ทำกินใหม่ มาอยู่บ้านหลวงเนิน
ครับ
สามปี
ครับ
ฟังแล้วทำก็ออกมาอยู่นี่แล้วก็ออกจากนั่นไปลงอยู่น้องหลวง
อืม อืม
มันเป็นเด็กอยู่น้องหลวงโยมก็ไปอยู่น้องหลวงไม่มีนาอยู่โน่น
ครับ
แล้วก็อยู่วัดที่โน่นก็อยู่กันแล้วพอเดิมหลวงพ่อเดิมทำทำทางดากเสาศาลาที่น้องหลวง
ครับ
อืมอืม
อืมก็เดิม ครับ
แล้วโตขึ้นก็กลับบ้านเรา
กลับบ้าน
ไปทะเลไปเรียนหนังสือหนังหาอยู่ทะเลเข้าโรงเรียนอยู่ที่นั่น
สมัยนั้นเขาเรียนชั้นไหนกันถึงชั้นไหนครับปู่
ก็สี่
ปสี่ใช่ใช่
ก็สี่ไปเรียนหนังสือวัด
ครับ
เข้าโรงเรียนก็ขึ้นชั้นเลย
ครับ
อืมเรียน
อืม แล้วจะไงปู่มาอยู่ที่นี่ปู่ได้ข่าวปู่ไปเป็นทหารเหรอ
ไปอยู่นั่นก็ต้องเป็นทหารนะต้องบวชที่นั่นก็คัดเลือกทหารอยู่ที่โน่นแปดสิบหกเป็นทหาร
ครับ
แปดสิบหกเป็นเจ็ดแปดสิบแปดเป็นทหารกูจะให้มึงรวย
แค่นี้